สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับเข้ามากราบพระธาตุครับพระธาตุที่วัดมหาธาตุนะครับเป็นพระธาตุของคนเกิดวันเสาร์นะครับเขาเรียกว่าพระธาตุนครครับเดี๋ยวพี่วุฒิจอดรถฝั่งตรงข้ามวัดครับแล้วก็เราก็ข้ามถนนครับข้ามถนนเราจะเข้าไปในวัดครับเข้าไปกราบไหว้ขอพรครับมาจารึกแสวงบุญมาทำบุญกันครับวันนี้ลมแรงมากๆเลยครับพี่วุฒิก็ข้ามถนนมาเรียบร้อยแล้วก็เดินถ่ายมาเรื่อยๆครับ นี่คือบรรยากาศครับพระธาตุนครครับเป็นพระธาตุของคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์ต้องมาครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับมากราบขอพรครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับมาทำบุญที่วัดนี้นะครับเพื่อ ให้เรามีความสุขความเจริญครับอานิสงส์แห่งการทำบุญครับทำให้เรามีความ สุขครับมีความเจริญมีอำนาจวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนนะครับเขาว่าอย่างนี้นะครับพี่วุฒิก็มาสื่อสารให้ทุกคนได้รู้ได้ดูกันนะครับเพราะว่าพี่วุฒิบอกเลยนะครับพี่วุฒิจะเป็นสายตาให้แก่ทุกคนที่ไม่ได้อยู่ ที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ออกไปไหนครับเอามาให้ดูครับพระธาตุย่านนี้นะครับทรงจะเหมือนพระธาตุพนมครับเพราะว่าเขาจะเลียนแบบมาจากพระธาตุพนมครับเป็นพระธาตุพี่ใหญ่ของจังหวัดนครพนมครับเป็นพระธาตุที่ใหญ่ที่สุดครับพระธาตุพนมจะเป็นพระธาตุของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับแต่พระธาตุนครแห่งนี้ครับไม่ใช่นครศรีธรรมราชนะครับอันนี้คือพระธาตุนครที่วัดมหาธาตุครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับอยู่ที่นครพนมครับอยู่ติดริมโขงเลยครับเราสามารถมองฝั่งข้ามฝั่งไปก็เห็นแขวงคำม่วนครับของประเทศลาวนะครับสวยจริงๆเลยครับแขวงคำม่วนครับก็จะมีภูเขาเยอะแยะไปหมดเลยครับเขาบอกกันว่าวิวแถวนี้ครับวิวเป็นของเราภูเขาเป็นของเรานี่คือบรรยากาศสโลแกนของคนนครพนมครับพี่วุฒิพามากราบไหว้ครับมาจารึกแสวงบุญกันนะครับทุกคนที่ไม่ได้มาครับเห็นภาพของพี่วุฒิแล้วก็กราบนมัสการสาธุสาธุกันได้นะครับพี่วุฒิจะเป็นสื่อให้ครับเป็นสะพานบุญให้ทุกคนครับได้พบได้เจอสิ่งที่ดีๆครับสวยๆงามๆครับก็อย่าลืมบอกต่อๆกันไปนะครับให้กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับดูฟรีไม่เสียตังค์ครับพี่วุฒิเสียตังค์ครับเสียค่าน้ำมันครับเสียค่าน้ำมันขับมาครับแล้วก็พี่วุฒิก็ไม่ได้ มาชมความงามมาทำบุญครับสร้างบุญไปเรื่อยๆพี่วุฒิก็เป็นคนทำบุญนะครับสะสมบุญเป็นเสบียงบุญไปเรื่อยๆครับเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะยืนยาวไปขนาดไหนครับเราก็มีสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะครับเผื่อภพหน้าชาติหน้ามีจริงพี่วุฒิคิดว่าตัวพี่วุฒิเองมีเสบียงในการเดินทางเยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะว่าทั้งชีวิตครับทุกทริปที่พี่วุฒิออกเที่ยวครับ อาจจะบอกได้ทุกๆวันที่ออกเที่ยวครับพี่วุฒิจะต้องแวะเข้าวัดนะครับชมธรรมชาติดูร้านกาแฟพี่วุฒิเที่ยว ทุกลักษณะครับชอบธรรมชาติเอ่ยวัดวาอารามสวยๆหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่วุฒิแวะหมดครับอะไรที่เป็นของสวยของสวยนะครับพี่วุฒิชอบของสวยงามๆครับอ่อนช้อยครับแข็งๆกระด้างนี้ไม่ค่อยชอบนะครับเราเป็นคนที่สตรองจริงอยู่ครับแต่ว่าจิตใจเราอ่อนโยนครับอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนไหวนะครับเราก็พาทุกคนเข้ามาครับแล้วพี่วุฒิก็พาเข้ามาในพระอุโบสถครับที่อยู่ข้างๆกับพระธาตุครับเข้ามากราบวัดกราบไหว้พระครับขอพรในพระอุโบสถแห่งนี้ครับเรามาทำบุญครับมาสร้างกุศลครับมาเอาเงินหยอดตู้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทำบุญ ทำเยอะนะครับ เราทำน้อยๆแต่ทำนานๆครับทำไปเรื่อยๆครับเหมือนอย่างเราตักเราหยอดน้ำใส่ตุ่มครับ ทีละหยดทีละหยดครับนานวันเรื่อยๆครับน้ำก็เต็มตุ่มเองนะครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับพี่วุฒิก็ทำมาเรื่อยๆครับพี่วุฒิเป็นคนชอบสร้างบุญครับไม่ชอบสร้างบาปนะครับก็ฉะนั้นครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับก็มีแต่ให้ครับให้ลูกเดียวครับ พี่วุฒิถือสโลแกนว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับเราครับพี่วุฒิครับมี FC อยู่ทั่วประเทศไทยพี่วุฒิไปถ่ายทำที่ไหนครับบางทีพี่วุฒิพูดอย่างเงี้ยพี่วุฒิสวัสดีครับช่องสูงวัยโอ้โหบางคนก็บอกอ้าวพี่วุฒิเองอ่ะพี่วุฒิอยู่นี่โอ้โหมีคนทักทายเราเยอะแยะไปหมดเลยครับเราก็รู้สึกดีเหมือนกันนะจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังเลยแต่ว่าเราอ่ะเป็นผู้ให้ครับเราไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับพี่วุฒิครับให้อย่างเดียวครับจิตใจพี่วุฒิดีครับเราก็ให้ครับเราไม่อิจฉาริษยาของใครครับเพื่อนๆทำคลิปสวยๆพี่วุฒิก็เข้าไปอำนวยอวยชัยเข้าไปคอมเมนต์ให้เขาดีๆครับเรา